สวัสดีครับ ผม Art Jeeno ครับ ผมเป็นศิลปินและนักเขียนการ์ตูน ตอนนี้เราอยู่ในนิทรรศการ A Cold Day in July ครับ A Cold Day in July นะครับ เป็นสำนวนภาษาอังกฤษ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่า July ในต่างประเทศอ่ะมันคือหน้าร้อน ซึ่งมันจะไม่มีฤดูหนาวเกิดขึ้น มันก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกัน เราก็เอาคอนเซปต์มาใช้ในนิทรรศการครับ เดิมทีอ่ะก่อนก่อนที่จะเริ่มนิทรรศการเนี่ยคอนเซปต์ที่ผมคิดและอยากทำก็คือเรื่องของแสงเงาครับ ในห้องแรกเราจะเห็นเงาของผู้หญิงเยอะมาก เพราะว่าผมคอนเซปต์ผมคือผมอยากเล่นกับแสงเงาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคิดไปเรื่อยๆ ก็มันมีเรื่องของ July เข้ามาว่าเราแสดงงานตอน July ครับ ก็เลยแบบนึกถึงสำนวนนี้ขึ้นมา ก็เลยเอามาเชื่อมโยงกัน คาแรคเตอร์ของผู้ชายกับผู้หญิงครับจะมีความขัดแย้งในแบบของตัวเอง ฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาจะอยู่ในโลกของตัวเอง เขาจะไม่ได้เข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเขาเดินสวนทางกับคนอื่น ส่วนผู้หญิงเขาก็คล้ายๆกัน แต่ว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะเข้าสังคมด้วย คือเพื่อนชวนอะไรก็ทำตาม แต่ว่าไม่ได้ happy หรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ happy ก็คือแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าลึกๆเขาก็แค่อยากอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเองไม่ได้ enjoy ห้องแรกเราก็จะเห็นว่าชีวิตประจำวันของเขาเป็นยังไง ส่วนห้องที่สองเขาก็ก็จะเริ่มมาเจอกันละ ส่วนห้องสุดท้ายก็จะเป็น July เราเจอกันในหน้าฝน โดยที่แบบยังเป็น cold day สองคนที่เดินสวนทางกับโลกปกติมาเจอกัน โดยที่แบบการสวนทางของแต่ละคนมันคนละอย่างกัน พอมาเจอกันปุ๊บ มันก็เลยแบบอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย ของผู้ชายเขาจะอยู่ในโลกแบบเป็นเหมือนคล้ายๆเด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบสัตว์ชอบอะไรต่างๆ ที่แบบเป็นธรรมชาติ หรือว่าชอบอ่านหนังสือนิยายเขาจะมีจินตนาการว่าเห็นสัตว์เห็นปลาเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มคิดอะไรจินตนาการในโลกของตัวเอง ผู้หญิงเขาจะอยู่กับกลุ่มเพื่อน เราจะแทนกลุ่มสังคมของเขาว่าเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะเห็นเงากับผู้หญิงในห้องแรกครับ เริ่มเจอกันในห้องสองมันก็จะเริ่มแบบเหมือนเป็นส่ง element ของแต่ละคนเข้ามาแบบให้อีกฝั่งเห็น เหมือนเราบังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเออเราเหมือนรู้สึกว่าน่าจะไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้คนมาเห็นความสวยงามในความแตกต่างของนิทรรศการนี้นะครับ ความแตกต่างมันไม่ใช่เรื่องแย่ครับ มันเป็นเรื่องที่แบบเราจะเจอใครที่เข้าใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมารับชมนิทรรศการ A Cold Day in July นะครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบแปด สิงหาคม ที่ อาร์ ซี บี Photographer Gallery ชั้น สอง River City ครับ